สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชนาถ สิริโชค ชื่อเล่นชื่อส้มค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาวิชาการบัญชี ระดับ ปวส ชั้นปีที่สอง รหัสนักศึกษา ห้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งจุดศูนย์สี่สอง ความสามารถพิเศษเล่นกีฬาเปตองค่ะ ความแนวความคิดเกี่ยวกับการบริหารสินค้าคงคลัง การที่ผู้บริหารสินค้าคงคลังมีสินค้ามากหรือน้อยจนเกินไป อาจเกิดปัญหาและส่งผลกระทบถึงสภาพคล่องของธุรกิจได้ Honesty is the best policy ความซื่อสัตย์เป็นหนทางที่ดีที่สุด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัทยาช้างทุ่ง ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาวิชาการบัญชี รหัสนักศึกษา ห้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด ความสามารถพิเศษนะคะ เต้นลีลาศค่ะ แนวความคิดเกี่ยวกับวิชาการบริหารสินค้าคงคลัง ในปัจจุบันการประกอบธุรกิจขนาดใหญ่นะคะ จะต้องมีการบริหารสินค้าคงคลัง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สะดวก ประหยัดเวลา ลดต้นทุนค่ะ It is never been late to be what you might have been ไม่มีคำว่าสายเกินไปในสิ่งที่เราอยากจะเป็นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษยาคำคุณเจียบนะคะ ชื่อเล่นบุตรค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ค่ะ สาขาวิชาการบัญชี ความสามารถพิเศษนะคะ ดิฉันชอบการพูดเป็นชีวิตจิตใจค่ะ แนวคิดเกี่ยวกับการบริหารสินค้าคงคลังนะคะ ดิฉันคิดว่าการบริหารสินค้าคงคลัง มีความจำเป็นและสำคัญต่อกระบวนการผลิต อีก ให้ธุรกิจหยุดชะงักได้ และถ้าธุรกิจมีสินค้าคงคลังมากเกินไป อาจทำให้เสียค่าใช้จ่ายสูงนะคะ คติประจำใจนะคะ A friend is one who knows us but love us anyway เพื่อนคือคนที่รู้จักเราและรักเราไม่ว่าเราจะเป็นยังไงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดารุณี กมลการนี ชื่อเล่นชื่อขวัญค่ะ การศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาตาก คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาวิชาการบัญชี รหัสนักศึกษานะคะ ห้าหนึ่งสองเก้ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม ค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะ เล่นกีฬาค่ะ แนวความคิดเกี่ยวกับวิชาการบริหารสินค้าคงคลังนะคะ ดิฉันคิดว่าถ้าเป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะควรที่จะควบคุมสินค้า ให้เหมาะสมเพื่อที่จะได้กำไร แล้วก็ดำเนินธุรกิจต่อไปได้ดีค่ะ Jump over your shoulder อย่ายืนอยู่กับที่ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาการศรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อจ๊ะจ๋าค่ะ ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาการบัญชี รหัสนักศึกษานะคะ ห้า หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ แนวคิดเกี่ยวกับวิชาธุรกิจ
สินค้าคงคลัง
สินค้าคงคลังนะคะ ดิฉันคิดว่า โดยทั่วไปแล้วกิจการมักมีสินค้าคงคลังที่หลากหลาย เราจึงต้องเก็บรวบรวมสินค้านี้ไว้ให้ดีและเข้มงวด จึงมีค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเราจึงควรหาวิธีการเพื่อลดค่าใช้จ่ายนั้นค่ะ ประโยชน์ของการรักษาสินค้าคงคลังนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่เราได้กำหนดไว้ทั้งในและนอกฤดูกาล โดยทั่วไปแล้ว บริษัทมักเก็บสินค้าไว้ในคลังสินค้าค่ะ You cannot change the past, you change the fortune into a better past. คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตให้เป็นอดีตที่ดีได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิกุลแซ่ว่างนะคะ ปัจจุบันดิฉันกำลังศึกษาอยู่ที่สถาบันมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลล้านนาตากค่ะ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาการบัญชี ระดับปวส ปีสองค่ะ รหัสนักศึกษา ห้า หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก นะคะ สำหรับความสามารถพิเศษก็คือเย็บปักถักร้อยค่ะ สำหรับแนวความคิดของดิฉันในวิชาการบริหารสินค้าคงคลังก็คือสินค้าคงคลังเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งในการดำเนินธุรกิจนะคะ การที่มีสินค้าคงคลังที่เพียงพอเป็นการตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้าได้ทันเวลาและสินค้าคงคลังที่เพียงพอจะส่งผลกระทบต่อผลกำไรจากการประกอบกิจการโดยตรงค่ะ สุภาษิตที่ฉันชื่นชอบนะคะ Birds of a feather flock together คบคนพาลพาลไปหาผิดค่ะ
ดิฉันนางสาวเจษฎาพรแจ้งเล็ก ชื่อเล่นชื่ออ้อมค่ะ กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาวิชาการบัญชี เกี่ยวกับการบริหารสินค้าคงคลังดิฉันคิดว่าทำให้เราทราบว่าควรจะบริหารสินค้าคงคลังอย่างไร ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่าในการดำเนินงานเพื่อให้ได้กำไรสูงสุด และบริหารการบริหารที่มีประสิทธิภาพของกิจการ คติพจน์ประจำใจนะคะ Tomorrow never come พรุ่งนี้ไม่มีวันมาถึงค่ะ